ทุกขสัจจนิเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกขอริยสัจเป็นอย่างไร คือชาติเป็นทุกข์ชราเป็นทุกข์มรณะเป็นทุกข์โสกะปริเทวะทุกข์โทมนัส อุปายาสเป็นทุกข์ การประสบกับอารมณ์อันไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากอารมณ์อันเป็นที่รักเป็นทุกข์ การไม่ได้สิ่งที่ต้องการเป็นทุกข์ ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชาติเป็นอย่างไร คือความเกิด ความเกิดพร้อมความหยั่งลง ความบังเกิดความบังเกิดเฉพาะ ความปรากฏแห่งขันธ์ ความได้อายตนะในหมู่สัตว์นั้นๆของเหล่าสัตว์นั้นๆนี้เรียกว่าชาติ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชราเป็นอย่างไร คือความแก่ ความคล่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมงอก ความมีหนังเหี่ยวย่น ความเสื่อมอายุ ความแก่ง่อมแห่งอินทรีย์ในหมู่สัตว์นั้นๆ ของเหล่าสัตว์นั้นๆนี้เรียกว่าชรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มรณะเป็นอย่างไร คือความจุติความเคลื่อนไปความทำลายไป ความหายไป ความตาย กล่าวคือมฤตยู การทำกาละ ความแตกแห่งขันธ์ ความทอดทิ้งร่างกาย ความขาดสูญแห่งชีวิตตินทรีย์ ของเหล่าสัตว์นั้นๆจากหมู่สัตว์นั้นๆนี้เรียกว่ามรณะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่โศกะเป็นอย่างไร คือความเศร้าโศกกิริยาที่เศร้าโศกภาวะที่เศร้าโศกความแห้งผากภายใน ความแห้งกรอบภายในของผู้ประกอบด้วยความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือผู้ที่ถูกเหตุแห่งทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบ นี้เรียกว่าโศกะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปริเทวะเป็นอย่างไร คือความร้องไห้ ความคร่ำครวญกิริยาที่ร้องไห้ กิริยาที่คร่ำครวญ ภาวะที่ร้องไห้ ภาวะที่คร่ำครวญของผู้ประกอบด้วยความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือผู้ที่ถูกเหตุแห่งทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบ นี้เรียกว่าปริเทวะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ทุกข์เป็นอย่างไร คือความทุกข์ทางกาย ความไม่สำราญทางกาย ความเสวยอารมณ์ที่ไม่สำราญ เป็นทุกข์อันเกิดแต่กายสัมผัส นี้เรียกว่าทุกข์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โทมนัสเป็นอย่างไร คือความทุกข์ทางใจ ความไม่สำราญทางใจ ความเสวยอารมณ์ที่ไม่สำราญเป็นทุกข์ อันเกิดแต่มโนสัมผัสนี้เรียกว่าโทมนัส หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อุปายาสเป็นอย่างไร คือความแค้น ความคับแค้น ภาวะที่แค้น ภาวะที่คับแค้นของผู้ที่ประกอบด้วยความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือผู้ที่ถูกเหตุแห่งทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งกระทบ นี้เรียกว่าอุปายาส หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า การประสบกับอารมณ์อันไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์เป็นอย่างไร คือการไปร่วม การมาร่วม การประชุมร่วม การอยู่ร่วมกับอารมณ์อันไม่เป็นที่ปรารถนา ไม่เป็นที่รักใคร่ ไม่เป็นที่ชอบใจของเขาในโลกนี้ เช่น รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ หรือจากบุคคลผู้ปรารถนา แต่สิ่งที่มิใช่ประโยชน์ ปรารถนาแต่สิ่งที่ไม่เกื้อกูล ปรารถนาแต่สิ่งที่ไม่ผาสุก ไม่ปรารถนาความเกษมจากโยคะของเขา นี้เรียกว่า การประสบกับอารมณ์อันไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ หนึ่งร้อยสามสิบ การพลัดพรากจากอารมณ์อันเป็นที่รักเป็นทุกข์เป็นอย่างไร คือการไม่ไปร่วม การไม่มาร่วม การไม่ประชุมร่วม การไม่อยู่ร่วมกับอารมณ์อันเป็นที่ปรารถนา เป็นที่รักใคร่ เป็นที่ชอบใจของเขาในโลกนี้ เช่น รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ หรือจากบุคคลผู้ปรารถนาประโยชน์ ปรารถนาความเกื้อกูล ปรารถนาความผาสุก ปรารถนาความเกษมจากโยคะของเขา เช่นมารดาบิดา พี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว มิตร อำมาตย์หรือญาติสาโลหิต นี้เรียกว่าการพลัดพรากจากอารมณ์อันเป็นที่รักเป็นทุกข์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด การไม่ได้สิ่งที่ต้องการเป็นทุกข์เป็นอย่างไร คือเหล่าสัตว์ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา เกิดความปรารถนาขึ้นอย่างนี้ว่าไฉนหนอ ขอเราอย่าได้มีความเกิดเป็นธรรมดา หรือขอความเกิดอย่าได้มาถึงเราเลย ข้อนี้ไม่พึงสำเร็จได้ตามความปรารถนา นี้เรียกว่าการไม่ได้สิ่งที่ต้องการเป็นทุกข์ เหล่าสัตว์ผู้มีความแก่เป็นธรรมดา เกิดความปรารถนาขึ้นอย่างนี้ว่าไฉนหนอขอเราอย่าได้มีความแก่เป็นธรรมดา หรือขอความแก่อย่าได้มาถึงเราเลย ข้อนี้ไม่พึงสำเร็จได้ตามความปรารถนา นี้เรียกว่าการไม่ได้สิ่งที่ต้องการเป็นทุกข์ เหล่าสัตว์ผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เหล่าสัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดา เหล่าสัตว์ผู้มีความเศร้าโศกความพิไรรำพัน ความทุกข์ ความโทมนัส และความคับแค้นเป็นธรรมดา ต่างก็เกิดความปรารถนาขึ้นอย่างนี้ว่าไฉนหนอขอเราอย่าได้เป็นผู้มีความเศร้าโศก ความพิไรรำพัน ความทุกข์ความโทมนัส และความคับแค้นเป็นธรรมดาเลย ขอความเศร้าโศกความพิไรรำพันความทุกข์ความโทมนัสและความคับแค้นอย่าได้มาถึงเราเลย ข้อนี้ไม่พึงสำเร็จได้ตามความปรารถนา นี้เรียกว่าการไม่ได้สิ่งที่ต้องการเป็นทุกข์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้าประการเป็นทุกข์เป็นอย่างไร คือ รูปูปทานขันธ์ อุปทานขันธ์คือรูป เวทนูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือเวทนา สัญญูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือสัญญา สังขารูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือสังขาร และวิญญาณูปทานขันธ์อุปทานขันธ์คือวิญญาณ เหล่านี้เรียกว่า ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ห้าประการเป็นทุกข์ นี้เรียกว่าทุกขอริยสัจ